สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวคุณกันบ้างเท่าที่ดูนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรอาจจะดูเหมือนกับค่อนข้างดูไว้ตัวนิดหนึ่งแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังส่องยังดูหรือยังตามคุณอยู่บ้างแต่อาจจะยังดูไม่ได้แบบหวือหวาหรือไม่ได้ออกตัวแรงหรืออาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนเข้ามาประชิดกับตัวเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไพ่อัศวินถือเหรียญบางคบอาจจะคุยบางคนอาจจะคุยอาจจะคบเดียวกับคนธาตุดินราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนะครับราศีธาตุเดียวกับตัวคุณอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปบ้างหรือดูแบบมามาหายหายบ้างนะครับในบางครั้งก็ดูเหมือนกับจะเข้าหาเราค่อนข้างเยอะในบางครั้งก็อาจจะดูค่อนข้างดูนิ่งๆเงียบๆไปมันอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการคิดว่าทำไมอยู่ๆเขาก็มี passion อย่างรุนแรงแต่บางครั้งเขาก็รู้สึกมัน drop ลงมามีความรู้สึกเหมือนกับเงียบๆนิ่งๆไปนะครับห่างๆไปเลยทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจว่าตกลงนะเขาคิดหรือตัดสินใจคิดอะไรทำอะไรอยู่เขายังแบบมีความรู้สึกรักเราไหมยังมีความรู้สึกเหมือนยังชอบเราหรือเปล่าทำไมทำตัวอาจจะดูแบบลับๆล่อๆมีความรู้สึกเหมือนแบบทำไมยังดูไม่เติมเต็มความรู้สึกได้อย่างเต็มที่อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะเขายังมีอารมณ์ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังไม่เสถียรในเรื่องของความรู้สึกเพราะจริงๆเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเรายังมีความรู้สึกที่ยังมี passion กับเรายังมีความรู้สึกที่ยังมีความกระตือรือร้นจากไพ่ อัศวินถือไม้อย่างที่บอกไปเพียงแต่มันเป็นตัวตนคืออัศวินถือเหรียญอัศวินถือเหรียญจริงๆก็ยังโฟกัสนะเพียงแต่มันอาจจะดูเหมือน เขาเรียกว่าไงไม่ไม่เหมือนไม่ค่อยขยับอะนะครับสังเกตดูเลยว่าไพ่เนี่ยนะ อัศวินถือไม้เนี่ยม้านี่แทบจะกระโดดลุกเป็นไฟ แต่ไพ่ธาตุดินเนี่ยม้าคือหยุดนิ่งแทบจะเดินก้าวต่อก้าวเลยหรือแทบไม่เดินเลยนะครับมันเหมือนกับว่าเขาอ่ะค่อนข้างที่อยากจะแบบเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเนาะค่อยๆพัฒนาค่อยๆเติบโตไปเหมือนเขาต้องการที่จะมองการไกลมีไพ่สามไม้เกิดขึ้นสามไม้หมายถึงการเติมเต็มหมายถึงความรู้สึกแต่อาจจะต้องให้เวลาในเรื่องของการเวทน้ำหนักในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูค่อยๆต่อยอดและพัฒนาไป สองไม้หมายถึงการเติบโตการพัฒนาที่มั่นคง แต่สามไม้เนี่ยมันหมายถึงการเติบโตและพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นั่นแปลว่าเขาต้องการที่จะ make sure ในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณเนาะ มันมีไพ่สองดาบ เขาอาจจะยังไม่มั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างตัวเขากับตัวคุณก็อาจจะยังเป็นไปได้นะครับ คำว่าไม่มั่นใจหลายคนอาจจะคิดว่าเขาไม่มั่นใจคือเขามีคนอื่นหรือเขามีความรู้สึกที่อาจจะดู อยากเอ่ออยากทิ้งเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็อย่าเพิ่งคิดมากเนาะ บางครั้งมันก็ไม่ได้ใช่แบบนั้นหรอก เพราะมันยังไม่ได้มีไพ่แบบ The Tower ไม่ได้มีไพ่ Death อะไรมาเนาะ มันก็อาจจะยังไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของตรงนั้นแหละ แต่มันอาจจะเป็นในเรื่องของการคิดการทำการแบบเราเรากับเขาอาจจะมี mindset ในเรื่องของความรู้สึกที่มีกันคนละอย่างกัน เราอาจจะมีความรู้สึกอยากเข้าหา แต่เขาอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเอ่ออึดอัดเลยอยากจะค่อนข้างที่จะถอยออกไปบ้างในเรื่องของความรู้สึก แต่ในใจของเขาก็ยังรักคุณ ยังโฟกัส หรือยังมีความรู้สึกที่มีต่อตัวคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังให้นะครับ ในเรื่องของความรู้สึกที่มันเป็นสิ่งที่มันยังเติบโตและพัฒนาได้อย่างดีอยู่นะครับ ไพ่ใบนี้คือหกเหรียญถ้าคุณทำดีกับเขา เขาก็ยังดีกับคุณ แต่แค่อาจจะยังไม่ได้หวือหวา หรืออาจจะยังไม่ได้แบบ take action หรืออาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนกระโจนเข้าไปหาเราแบบเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ มันก็อาจจะมีในเรื่องลักษณะของการที่อาจจะเป็นบางคนเนาะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เอ่อ ดูนิ่ง ดูเงียบ ก็เลยอาจจะดูอ่านยาก แต่บางคนอาจจะแสดงตัวออกมาค่อนข้างเยอะ อันเนี้ยมันก็อาจจะดูไม่ ไม่ยากถูกไหมครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวเขากับตัวเราเนี่ยยังมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ยังมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Sun แล้วก็มีไพ่ The World มา The Sun กับ The World เนี่ยมาพร้อมกันเนี่ยแปลว่าความรักความสุขความหวังการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ยังมีเข้ามาอยู่เสมอ เพียงแต่คุณอาจจะต้องพยายามค่อยๆปรับและดูกันไปสักระยะหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้แบบหวือหวา หรืออาจจะไม่ได้แบบคนที่ค่อนข้างแบบเข้าหาเรา หรืออาจจะไม่ได้แบบเป็นคนที่เหมือนกับว่ามี passion กับเราแบบดึงดูดกับเราแล้วแบบ เอ็นเอียงมาทางเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันก็อาจจะยังมีบางสิ่งที่เขาอาจจะยังไปโฟกัสอยู่ก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องให้เวลาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแต่อะไรก็ช่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเนี้ยบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้น มีความประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ดี ตอบรับตอบโจทย์ได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีความสุขที่อาจจะทำให้เขากับเรานั้นได้ในเรื่องของการที่ มีการแบบกลับมาคุยกันหรือสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ยากเกินไปเพราะว่าไพ่ The World มา The World เนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นมันมักจะมีโอกาสของการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีเพียงแต่เราอาจจะต้องพยายาม control ในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกบางทีเราอาจจะมีความนอยบ้างหงุดหงิดใจบ้างมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับหรืออาจจะสลับกันได้นะครับทุกตำแหน่งสลับไพ่เนาะมันก็อาจจะเป็นทางเราหรือเป็นทางเขาก็ได้แต่ว่าในทางไพ่เนี่ยเราพยายามจับในเรื่องของทางเขาเขาก็อาจจะยังเงียบๆห่างๆไปบ้างแต่ว่าเขาก็ยังมี passion ที่ยังเติมเต็มหรือความรู้สึกดีๆหรือยังมีโอกาสที่ยังจะกลับมาหาคุณหรือว่าสานสัมพันธ์ต่อกันอยากจะมีการปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีๆต่อกันและกันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในไพ่เนี่ยยังบอกว่าตัวเขากับตัวเราเองเนี่ยยังมีโอกาสที่ยังจะแบบมีโอกาสในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะยังไปในทิศทางเดียวกัน อาจจะต้องพยายามสม่ำเสมอนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะต้องพยายามเติบโตและพัฒนาไปมากๆหน่อยมันถึงจะทำให้เกิดผลลัพธ์ผลดีที่ตอบรับตอบโจทย์ได้อย่างที่เขาและคุณต้องการได้อย่างเต็มที่นั่นเองเนาะแล้วก็ยังมีไพ่ใบนี้คือเด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเนี่ยคือหมายถึงตัวเราเองอาจจะต้องประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกหรืออาจจะต้องพยายามรักตัวเองด้วยเพื่อมีความรู้สึกที่มีมนต์เสน่ห์ในการดึงดูดใจหรือมีความรู้สึกดีๆนะครับมันก็จะทำให้ความรักของเขากับเรานั้นปรับกันได้แล้วก็จูนกันได้ดีขึ้นแล้วก็ได้รับการยอมรับสนับสนุนที่เข้าใจกันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะมีโอกาสในสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ความรักของเรานั้นกลับมามีความสุขที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งหรือบางคนที่อาจจะมีการเริ่มต้นในสิ่งที่ดีในช่วงของเดือนนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสนะครับกับเขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการเดินทางไกลนะครับมีไพ่ The World มา The World หมายถึงการเดินทางไกลหมายถึงการแบบอาจจะต้องใช้เวลากับการรอหรือบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ได้เป็นรักระยะทางไกลที่อาจจะต้องให้เวลากับการเอ่อเข้าใจการทบทวนนะครับทุกอย่างมันน่าจะแบบตกผลึกได้แล้วตัดสินใจดีแล้วมันก็น่าจะไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นและมีโอกาสที่เขากับเราก็จะมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า The World กับ The Sun มายังไงก็มีโอกาสที่จะลงตัวและก็ไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ